วิโรจน์ตาโปนแทบทะลักออกมาเลยฮะ ลูกตาเหลือกออกมาฮะปกติเชื่อไม่ได้อยู่แล้ววันนี้แม่งตาถลนออกมาอีก โอ้โหจะเอาเป็นเอาตายขอโทษนะโดนเบรกคุณจบไปแล้วครับ นะคุณไปเอามาได้ยังไง นะอย่าตลกฮะอย่าใช้วาทกรรมโดยเฉพาะนายวิโรจน์ ผมบอกให้เลยว่าคนอย่างนายวิโรจน์วันนี้นะคอยดูฮะ ไม่มีใครเขาเอาหรอกฮะเขาชอบคุณไปไหนก็มีแต่คนประนามคุณไปเอาข้อมูลอะไร คุณไปเอาข้อมูลมาจากไหนว่านายกไม่เสียภาษีหนีภาษีเอื้อตัวเองเอื้อครอบครัวเอื้อตระกูลชินวัตรขอโทษนะครับ ไม่มีใครเขาโง่หรอกฮะ เป็นผู้นำประเทศเขาไม่มีทางหรอกครับที่เขาจะโง่เขาไปทำแบบนี้ เขามีมาตั้งแต่ต้นตระกูลแล้วครับ และอย่ามาบอกฮะอย่ามาคุยโกหกโกหกมดเท็จต่อหน้าประชาชน นี่ผมเล่นนอกสภานะ นะครับผมจะเป็นกีกี้ไม่กีกี้ก็ไม่หนักหัวบิดาใครนะแต่ไอ้กีกี้เร็วๆระยำอย่ามาใช้กับผมนะ นะขอโทษมึงไอ้ทาสส้มเน่า นะแล้ววันนี้จะปั้นน้ำเป็นตัวอยู่ลงน้ำแข็งกันเท่าไหร่ นะ เห็นนะ พวกนี้ต้องไล่มันนะช่วยกันไล่ช่วยกันด่ามันออกไป นะครับทำมาตลกปะโถโกหกทั้งนั้น เอาข้อมูลมาได้ยังไง การเสียอ่าเสียภาษีแบบนี้แบบ พี เอ็ม เป็นบัตรแบบนี้แบบนี้แบบนี้วันนี้นายกแพทองธารพูดออกมานี่หน้าแตกเลยครับวิโรจน์ตาโปนแทบทะลักออกมาเลยฮะ ลูกตาเหลือกออกมาฮะปกติเชื่อไม่ได้อยู่แล้ววันนี้แม่งตาถลนออกมาอีก โอ้โหจะเอาเป็นเอาตายขอโทษนะโดนเบรกคุณจบไปแล้วครับ นะคุณไปเอามาได้ยังไง ข้อมูลเท็จทั้งนั้น ไปเอาหาว่านายกแอบอย่างนี้แอบแอบหนีภาษีเอาเงินภาษีอย่างนี้ต้องเน้น คิดถึงเด็กๆเอาเงินภาษีของนายกรัฐมนตรีมาให้ทุนอาหารกลางวันขโถ มาให้เด็กแรกคลอดเออโถนั่นเจือนั่นนโยบายของพวกมึงทั้งนั้น และคุณเป็นไม่ได้เพราะไม่ได้เป็นรัฐบาลอย่ามาตีโพยตีพาย ฟังกันเป็นกลางๆก็ไม่ได้โง่หรอกไม่มีใครหรอกครับเขาเป็นผู้นำประเทศเขาจะมาโง่ไม่เสียภาษี แล้วก็แจ้งไปที่ปปชครับตรวจทรัพย์สินนะครับทรัพย์สินก็แจ้งให้ให้ปปชก็รับทราบหมด มันนั้นก็โดนเล่นไปแล้วครับ คุณไปแจงเอาอะไรเลือดเปื่อยเยอะเถอะ พอนายกขึ้นมาตอบก็บอกเลยครับนายกตอบแบบโอ้โหโป้งโป้งโป้งตอบมาไม่ต้องนิ่มๆฮะ ขนาดพรรคพลังประชารัฐของลุงป้อมนะ นายไพบูลย์นิติตะวันต้องเอ่ยนามเลยครับ เลขาบอกออกมาเลยเดี๋ยวฟังลุงป้อมเนี่ยแล้วจะหนาว รับรองว่าเก้าอี้นายกล่วงแน่นอน แต่นายกบอกขึ้นมาไม่เป็นความจริงเลยทั้งสิ้น โดนย้อนกลับไปครับ แต่ก็ต้องชื่นชมลุงป้อมนะ ที่ขึ้นมาและขมวดลงอย่างสวยยังเป็นกำลังใจให้ท่านนายกแพแพทองธารอย่างนี้ผมเชื่อว่าท่านก็ยังมีความน่ารักของความเป็นผู้ใหญ่ นะที่ห่วงใยและก็บอกเป็นกำลังใจ นะครับก็ผมถึงบอกไงฮะ มันไม่สำคัญเท่าหรอกคนเสี้ยมหรอกครับ คนมันเสี้ยมเนี่ยเสี้ยมยังไงก็ได้คนแก่ๆบางทีเขาไม่ได้มีอะไรหรอกแต่ไอ้ริ้วล้อทั้งหลายเนี่ยแหละ นะฮะ และการอภิปรายงวดนี้ ไปขุดนู่นเลยครับปีสี่ก้งสี่เก้าเลอะเทอะไปหมด ส่วนลุงป้อมแกก็ผ่านมา เอ็ม โอ ยู สี่สี่ จะเป็นอย่างง้นจะเป็นอย่างนี้ขอโทษนะ เอ็ม โอ ยู สี่สี่ ทำใครครับ รัฐบาลชุดที่แล้วใครล่ะครับที่รู้เรื่องก็ลุงป้อมมาแหละก็รู้อยู่แก่ใจ นะ ส่วนการที่ใส่ร้ายป้ายสีมันเป็นธรรมดาฮะบางคนฟังบางทีผมก็ฟังแล้วผมก็หงุดหงิด เอ๊ะบางคนมาถามผมบอกทำไมฮะซีกฝ่ายรัฐบาลเนี่ย ทำไมไม่ออกมาบุกตอบตอบโต้ตอบโต้ตอบโต้แต่ตอบโต้ไม่ได้ครับเพราะฝ่ายรัฐบาลนะฝ่ายรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายพรรคได้แค่เจ็ดเจ็ดชั่วโมงฮะ นะฮะส่วนฝ่ายฝ่ายฝ่ายค้านเขาได้เข้าไปยี่สิบเจ็ดชั่วโมง นะฮะเจ็ดชั่วโมงเออสามสิบหรือยี่สิบเจ็ดเนี่ย แล้ววันนี้นะครับก็บอกเลยครับว่าสิ่งที่ออกมาเนี่ย ผมฟังดูแล้ววันแรกเนี่ยมันไม่มีอะไรฮะดาวเด่นในสภาหรืออะไรมันไม่ได้เลยฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษีของนายกไม่ว่าจะเป็นเรื่องผมยังงงฮะแต่ผมแปลกใจ ถ้าเปรียบเทียบระหว่างลุงป้อมอภิปราย นะฮะกับนายวิโรจน์เนี่ย กับนายวิโรจน์นะไม่รู้สี่รู้แปด ความเป็นเขาเรียกว่าความการให้เกียรติคนเนี่ยนายวิโรจน์ไม่มีการให้เกียรติเลย ไม่ให้เคยให้เกียรติใครเลยทำเหมือนตัวเองเป็นคนที่เขาเรียกอะไรฮะ ตัวเองก็บอกแล้วไงฮะนิสัยแบบอย่างเงี้ยสถุนน่ะ สถุนมากกว่า คุณเรียกแต่แพทองธารนายนางสาวแพทองธารชินวัตรไม่เคยเรียกนายกเลย แต่คนอื่นจะเรียกท่านนายกผมไม่ว่าเขาเรียกกันเลยเออคุณจะว่ายังไงเอามาข้อมูลเท็จหรือข้อมูลอะไรแม้กระทั่งลุงป้อมยังเรียกท่านนายก เขาให้เกียรติกันครับ แต่ในไอ้วิโรจน์ไม่เคยให้เกียรติเลย ไอ้วิโรจน์มันเก่งของมันอยู่คนเดียว มันคิดว่ามันแน่ แต่ขอโทษนะเอาข้อมูลนี่ข้อมูลที่ผมบอกเลยข้อมูลที่ออกมาการไม่เสียภาษีการที่ซุกหุ้นอะไรขายหุ้นขายหุ้นอ่าให้หุ้นกันเองทำอย่างงู้นอย่างนี้ขอโทษนะนี่เป็นการที่ใส่ร้ายทั้งสิ้น เขามาเขามากันแบบนี้เนี่ยรัฐธรรมนูญใหม่มาแบบนี้ไม่มีใครหรอกครับจะไปซุกหุ้นเหมือนกับคุณเคยซุกหรือเปล่า ซุกอะไรไว้ในใต้พรมซุกอะไรไว้ที่บ้านหรือเปล่า นี่พูดกันแบบตรงๆนะไม่ไปยุ่งเรื่องส่วนตัว ขอเอาให้รอดแล้วกันชีวิต เอาให้รอดกับโรคภัยที่จะมาลุมเล้ากันแล้วกัน ถ้าคุณยังเป็นอย่างนี้อยู่ยังเขาเรียกว่าลิษยา ลิษยาแรงอคติแรง ชีวิตคุณมันไม่มีความสุขหรอก เวลาเขาพูดอะไรคุณตาตาถลึงเลยตาโปนแทบว่าลูกตาออกมาจากเบ้าอ่ะ นี่ถ้าไปกลางคืนใครเขาก็ว่าโอ้โหกูโดนผีหลอกแน่ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมบอกไม่ใช่ไม่ใช่ญาตินะกูเนี่ยแหละ อ่ายิ่งกับสทรอีก นะไอ้จันมึงไปเถอะ ไปไปมึงจะไปช็อปไกลๆตีนก็ไปไอ้จัน นะไปไกลๆเถอะนะ ไปไกลๆเถอะ เออใครเรียกไอ้เหลือก็ว่ากันไป มีไอ้จันเข้ามาด้วยนะไอ้ เจ ยู เอ็น น่ะ ไอ้นี่ชอบมาสอใส่เกือก นะ นะผมถึงบอกไงฮะ คือวันนี้เรียกแต่แหมนางนางสาวแพทองธารแพทองธารแพทองธารคนอื่นเขาเรียกนายท่านนายกนายกนะอีกหน่อยในสภาก็เรียกเอาไอ้โลดเขาต้องเรียกไอ้ไหมล่ะ เดี๋ยวถอนคำว่าไอ้ฮะ โปนได้ไหมโปน เรียกไอ้โปนไหม คือเราจะบอกเลยไง แล้วก็เอาละเอาข้อไอไอเอาข้อมูลเท็จๆมานั่งพูดดีเจ็ดสิบนาทีโอ้โหถ้าเป็นแสนรู้ แสนรู้ไปหมดแสนรู้ไม่หมดแต่ไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองกำลังโกหกอยู่ในสภา โอ้ยไปรู้แม้กระทั่งว่าภาษีตั้งสามสี่ร้อยล้านร้อยหกสิบล้านร้อยห้าสิบล้านโอ้โหอย่างงู้นอย่างนี้ ปะโถค่าเสียภาษีจนนายกก็สอนมวย ที่เข้าใจว่าจะเสียร้อยล้านจะเสียภาษีอีกส่วนหนึ่งที่ยังไม่เสียยังไม่มีการโอนยังไม่มีการที่จะซื้อขายค่ะ ยังไม่มีการโอนยังไม่มีการซื้อขายเขาก็เรียกว่ายังไม่เสียภาษีค่ะเพราะมันยังไม่มีการเกิดการขายขึ้นสอนมวยเข้าไปอีก นะสอนมวยก็ไปอีก นะครับ เอาใครใครจะอยู่ฝ่ายอะไรจะมากิ๊กกี้กับผมไม่รู้นะเดี๋ยวผมไม่รู้ว่าใครฝ่ายไหนและชื่อจักรวาลหน้าตาเป็นยังไงบอกด้วยนะครับ สวัสดีคุณอุทัยครับสวัสดีครับหลายคนหลายท่านนะ เห็นไหมการปราศัยคนดู คนดูด้วยขนาดผมบอกพูดเป็นกลางเลย คนดูบอกแม่มีไม่มีเนื้อเลยมีแต่น้ำมีแต่โจมตีใส่ร้ายโจมตีโจมตีไปถึงตระกูลของ ท่านนายกแพทองธาร แต่ผมก็ชื่นชมนะฝ่ายรัฐบาลถึงจะยังไงก็ยังไม่มีใครที่เขาจะออกมาหลุดอะไร แต่ผมบอกเลยนะ ฟังไปเรื่อยๆคุณจะรู้ฮะการโกหกคำคมของคนพวกนี้ เอ ไอ ไอ โอ ก็มาจากพวกนี้แหละฮะ พวกนี้นะก็จะแต่งเติมเก่ง เขาจะแหม นะครับและแต่วันนี้ผมต้องยอมรับฮะ ดูทั้งหน้าโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยเขาเห็นพ้องต้องกันเลยบอกว่าฝ่ายฝ่ายค้านไม่มีน้ำอิ้ว และที่ใครบอกว่าลุงป้อมจะปรับ ปราศัยเมื่อไหร่นะรับรองได้ตกเก้าอี้ถึงกับจะ ถึงกับจะต้อง อ่ายุบสภาแน่นอนนะคุณไพบูลย์อยู่ไหนฮะ ไปหาหมอฟันด้วยนะไปรักษาหน่อยนะ นะไปหาหมอฟันด้วย นะครับ ผมเนี่ยนั่งดูอยู่เนี่ยเพิ่งเสร็จเนี่ยและนี่ขนาดมาขับรถออกมาเนี่ยผมยังต้องมาเปิดวิทยุด้วยตลอด ฟังไปเรื่อยๆว่าเหตุการณ์มันจะเกิดไงตอนนี้กำลังเรื่องไฟฟ้า ก็มาปักปำว่าไฟฟ้านายกเข้าไปแทรกแซงการซื้อขายไฟฟงไฟฟ้าบอกมันเลอะเทอะหมด เขามีผู้ว่าการไฟฟ้าภูมิภาคมีการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนครหลวงเขามีรัฐมนตรีกำกับดูแล เขามีกันอยู่การจะทำอะไรการจะทำอะไรเขามีแต่คนรายงานนายกนายกก็จะไม่เข้าไปแทรกแซง ไอ้นี่ก็บอกนายกสั่งการเรียบร้อยทำ เอ็ม โอ ยู ทำสัญญากันซื้อขายกันเรียบร้อยโอ้โหมันเอากันเป็นตุเป็นตะ นะ โอ้แล้ววันนี้เนี่ยเขาก็ก็ก็ผมก็ดูเนี่ย แต่ละคนแต่ละท่านนะแม้แต่ละแต่ละองค์กรเขาจะบอกเลย ฝ่ายค้านมีแต่น้ำ ซึ่งเป็นประเด็นเก่าๆเดิมๆแล้วคุณไปขุดเอาสมัยตั้งแต่ปีสี่เก้า ขอโทษนะฮะ ปีสี่เก้านายกอุ๊งอิ๊งอายุเท่าไหร่ครับ คุณไปขุดสนามอัมพาย ว่ามีคุณอย่างนี้คุณอุ๊งอิ๊งอย่างนั้นนายกอย่างนี้นายกอย่างนี้นายกอุ๊งอิ๊งตอนมีสนามอัมพายนายกอุ๊งอิ๊งอายุสิบเอ็ดขวบครับ คุณจะไปย้อนยุคอย่างนั้นได้ยังไง